ปัญหาโลกแตกของคนจัดฟันนะคะ ก็คือจัดฟันเสร็จแล้วต้องใส่รีเทนเนอร์เพราะว่าถ้าไม่ใส่ฟันจะล้มหรือว่ากลับมาเกหรือว่าฟันเหยินอีกนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดกันแบบละเอียดเลยนะคะ ว่าถ้าไม่ใส่รีเทนเนอร์แล้วจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องสวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาเมาท์มอยนะเกี่ยวกับเรื่องฟันนะคะ แต่ว่าขออนุญาตนะคะ พูดเกี่ยวกับอันนี้นิดนึงเพราะว่าคนถามมาเยอะมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเจ้าตัวแหวนที่แอมใส่นะ ซึ่งจริงๆเนี่ยแอมจะมีแหวนหลายวงนะ แต่ว่าแหวนที่แอมใส่เนี่ยแอมจะใส่นะคะ เป็นของร้านนี่เดี๋ยวจะแปะร้านไว้ให้นะคะ ร้านนี้นะคะเขาจะเลือกแบบพวกจิวเวลรี่นะคะ ตามฮวงจุ้ยนะ หรือว่าวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเรานะคะ ว่าเวลาเกิดของเราเป็นเวลายังไง เดือนเกิดยังไง เป็นธาตุอะไรที่เหมาะกับจิวเวลรี่แบบไหนนะคะ ซึ่งแอมอะใส่ทั้งตั้งหูนะคะ แล้วก็แหวนร้านเขา อันนี้แอมใส่มานานมากแล้วนะทุกคน จริงๆเนี่ยแอมจะมีเป็นแหวนโอปอนะคะ แล้วก็แหวนแบบนพเก้าอื่นๆอีกนะ แอมก็จะใส่สลับกันไปนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะช่วยนะแบบว่าเสริม อันนี้แล้วแต่คนเชื่อเนาะ เสริมพวกเรื่องการค้า เรื่องการพูดจา เรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่แล้วแบบเออรู้สึกว่ามันปังจริงนะคะ ก็เลยอยากมาเมาท์มอยนะ แล้วคนถามทุกไลฟ์เลยนะคะ เวลาที่แบบไลฟ์หรือว่าทำวิดีโออย่างเงี้ยว่าใส่แหวนร้านไหนจิวเวลรี่ร้านไหนนะคะ แอมก็มาเมาท์มอยให้ฟังนะ เดี๋ยวจะแปะร้านไว้ให้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องการใส่รีเทนเนอร์นั่นเอง แอมเนี่ยได้ผ่านการจัดฟันมานะคะสองรอบนะทุกคน จัดฟันไปแล้วสองรอบนะคะ รอบแรกที่แอมจัดฟันเนี่ยจะจัดแบบธรรมดานะคะ ตอนนั้นเนี่ยแอมจัดที่นครสวรรค์นะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะคะ แต่รวมๆแล้วทั้งเอ็กซเรย์ทั้งถอนฟันอะไรต่างๆเนี่ยรวมๆก็ประมาณ ห้าหมื่น ได้นะทุกคน รวมเสร็จสรรพเรียบร้อยรวมทั้งรีเทนเนอร์ด้วยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่แอมจัดฟันเสร็จแล้วเนี่ยแอมเป็นคนไม่มีวินัย คุณหมอเนี่ยให้ใส่รีเทนเนอร์นะคะ เป็นเวลาหนึ่งปีแบบว่าใส่ตลอดเวลาค่ะ แต่แอมอะพอเราจัดฟันเสร็จแล้วก็ขี้เกียจใส่อะไรเงี้ย ผลสุดท้ายนะคะ ฟันแอมก็ล้มทุกคน ฟันล้มที่ว่าเนี่ยก็คือฟันล่างนะคะ เกนะ แล้วก็ฟันบนเนี่ยกลับมาเหยินอีกรอบหนึ่งนะคะ คือแบบเหยินอีกนิดหนึ่งอะอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวแอมจะแปะรูปนะคะ ก่อนที่แอมจะจัดรอบสองไว้ให้ดูนะ อันนี้คือรูปก่อนจัดรอบสองนะคะ ส่วนการจัดฟันนะคะ รอบที่สองเนี่ยแอมจัดฟันนะคะ แบบเอ่อ fast brace นะ หรือว่าเป็นเทคโนโลยีนะคะ ที่ต่างประเทศเขาชอบใช้กันก็คือจัดฟันเนี่ยแหละ แต่ว่าให้ฟันเนี่ยเข้าเร็วนะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงหก เดือนเท่านั้นนะ อันนี้แล้วแต่ฟันคนนะ ซึ่งตอนที่แอมจัดเนี่ยรู้สึกจะประมาณสามเดือนเท่านั้นเองนะทุกคน ฟันก็แบบกลับมาเข้าที่แล้วนะคะ ก็คือฟันที่ข้างบนมันเหยินขึ้นเนี่ย มันก็กลับมาเรียงตัวสวยนะ แล้วก็ฟันข้างล่างนะคะ ที่มันเกนะ ที่เห็นชัดเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนะ ก็คือไม่เกแล้วนะคะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ เอาอีกแล้วนะคะ ไม่รู้จะมีการจัดฟันรอบสามหรือเปล่านะ แต่ว่าอยากมาพูดนะคะ ถึงกรณีที่แอมแบบเป็นอยู่นะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆที่จัดฟันเสร็จแล้วเนี่ยได้ฟังกันนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ทำผิดพลาดเหมือนแอมนะ ก็คือแอมจัดฟันรอบที่สองเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ แอมได้นะคะ เป็นตัวรีเทนเนอร์นะคะ แบบใสมาแล้วเนาะ ลองใส่นะคะ ช่วงแรกๆนะทุกคน และแอมก็ทำรีเทนเนอร์หาย คิดว่าน่าจะมีคนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ น่าจะมีใครทำรีเทนเนอร์หาย แอมทำรีเทนเนอร์หายนะคะ ประมาณเดือนกว่าๆ และคุณหมอก็เลยทำอันใหม่ให้ ซึ่งทำอันใหม่มาให้เสร็จแล้วเนี่ยแอมก็จะใส่นอนอะไรปกตินะทุกคนแต่จริงๆเนี่ยหลังจากที่เราจัดฟันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเขาให้ใส่รีเทนเนอร์เป็นเวลาหนึ่งปีนะคือถอดได้เฉพาะเวลากินข้าวนะคะเพื่อล็อกให้ฟันอยู่กับที่นะแล้วก็ไม่ทำให้ฟันล้มนะคะซึ่งเอาอีกแล้วนะคะดิฉันไม่มีวินัยอีกแล้วนะคะก็คือแบบว่าไม่ได้ใส่แบบตลอดเวลาเนาะแล้วก็ล่าสุดนะคะแอมได้เป็นรีเทนเนอร์แบบใสมาเนี่ยแอมไม่ได้ใส่เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาดูนะคะว่าหลังจากที่เราไม่ใส่รีเทนเนอร์เป็นเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับฟันนะคะแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะให้ดูนะคะฟันบนแอมเนี่ยยังไอ้นี่ดีอยู่นะคือไม่ได้มีปัญหานะคะเรื่องความเหยินเนี่ยก็คือมันก็ยังดีกว่าก่อนที่จะจัดฟันรอบสองนะเพราะว่าก่อนจะจัดฟันรอบสองนะคะคือฟันมันแอบมีความแบบเป็นจอบอีกแล้วอ่ะเอออันนี้ก็แบบยังปกติดีอยู่นะคะแต่หนึ่งเดือนที่เห็นได้ชัดเนี่ยคือฟันล่างให้ดูนิดนึงนี่ เห็นไหมคะอันนี้คือฟันล่างที่ไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์แค่เดือนเดียวนะทุกคนคือฟันล่างเกแล้วนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะอ่ะให้ดูเกแล้วแล้วก็ฟันเนี่ยนอกจากเกซ้อนกันนะคะยังมีความไม่สม่ำเสมอออกมาด้วยนะนี่มันก็มันเกแบบนี้อย่างเห็นได้ชัดเลยอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่แอมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาถ่ายวิดีโอวันนี้คิดว่าบางคนที่จัดฟันเสร็จแล้วอ่ะก็คือไม่ใส่รีเทนเนอร์เหมือนแอมหรือว่าละเลยหรือแบบรู้สึกขี้เกียจใส่เพราะว่าจัดฟันสวยแล้วก็คงไม่ล้มซึ่งหลายๆคนนะคะที่เขาจัดฟันเสร็จแล้วแล้วเขาไม่ใส่รีเทนเนอร์เนี่ยผลสุดท้ายเขาต้องกลับไปจัดฟันรอบสองแบบที่แอมเป็นนะซึ่งตอนนี้แอมก็เลยรู้สึกว่าเออสงสัยการใส่รีเทนเนอร์แบบตอนเช้าแล้วก็แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันคงจะสำคัญจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณหมอเขาไม่กำชับนะคะคนก็คงไม่กลับไปจัดฟันรอบสองรอบสามนะอืมจริงๆเนี่ยรีเทนเนอร์นะคะแอมได้ทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะว่ารีเทนเนอร์แบบเหล็กนะกับรีเทนเนอร์แบบใสเนี่ยต่างกันยังไงนะคะสามารถ search นะคะในวิดีโอ YouTube ได้นะคะคำว่าจัดฟันแล้วก็ต่อด้วย Amy Kitiya นะคะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะก็ได้พูดถึงนะคะทั้งการจัดฟันแล้วหน้าเปลี่ยนไหมนะคะในการจัดฟันรอบแรกนะหลังจากที่แอมจัดไปนะคะส่วนครั้งที่สองเนี่ยคือการจัดฟันรอบสองนะคะแบบ fast brace นะว่าจัดฟันแบบเร็วเนี่ยมันเข้ายังไงแล้วมีวิธีการยังไงบ้างนะคะหรือว่าราคาเท่าไหร่นะก็บอกไปในนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งรีเทนเนอร์แบบใสนะคะราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะส่วนรีเทนเนอร์แบบเหล็กนะคะตามคลินิกแต่ละที่เนี่ยจะราคาไม่ไม่เท่ากันนะบางที่ก็จะประมาณ สี่พัน นะคะ ห้าพัน ถึง หกพัน นะส่วนรีเทนเนอร์แบบใสเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา สี่พัน ถึง หกพัน นะคะอันนี้แล้วแต่ที่เช่นกันนะเวลาที่ใส่นะคะรีเทนเนอร์แบบนี้เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะการทำความสะอาดรีเทนเนอร์นะคะไม่ใช่แค่การใช้แปรงสีฟันแปรงอย่างเดียวนะแต่ว่าเราควรจะใช้นะคะเป็นเม็ดผงฟูนะคะที่คนแก่ค่ะเขาจะใส่ไปในแบบแก้วอะชำระล้างฟันปลอมอะเขาจะความหมายปะให้ซื้อเม็ดผงฟูอย่างนั้นนะคะมาแช่นะเจ้าตัวรีเทนเนอร์ด้วยนะคะเพื่อแบบขจัดพวกคราบต่างๆนะคะบนรีเทนเนอร์เนาะอันนี้ก็คือแบบสิ่งที่แอมอยากจะมาเมาท์มอยนะเพราะว่าซึ่งเวลาที่แอมใส่แอมก็จะใส่แบบอย่างนี้เลย อืม อันนี้นะคะคือด้านบนการใส่แบบใสเนี่ยข้อดีก็คือมันจะไม่เห็นแบบเหล็ก แล้วเวลาพูดมันก็คือจะพูดชัดปกติเลยนะคะแต่ว่าถ้าเราใส่แบบเหล็กเนี่ยมันจะมีเหล็กอยู่ตรงกลางอะค่ะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเวลาพูดเราอาจจะพูดไม่ชัดได้นะแต่ข้อเสียนะคะในการใส่รีเทนเนอร์นะคะแบบใสแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทาสีลิปสติกเป็นลิปสีเข้มๆหรือว่าสีแดงสีชมพูแป๊ดอะตัวลิปสติกอะค่ะมันจะชอบเลอะไอตัวพลาสติกแล้วเวลาที่เราพูดอะมันอาจจะแบบดูเหมือนแบบอะไรติดฟันนะเข้าใจความหมายปะเออแอมก็เลยไม่ค่อยชอบใส่นะคะรีเทนเนอร์แบบใสแต่ก็อย่างที่แอมบอกควรจะกลับมาใส่รีเทนเนอร์แบบใสอีกนะอะให้ดูอันนี้นะคะคือเจ้าตัวรีเทนเนอร์นะหลังจากที่แอมจัดฟันเสร็จแล้วจะสังเกตได้เลยว่าฟันล่างเนี่ยตอนจัดเสร็จนะคะคือมันเรียงหมดเลยทุกคนมันเรียงแบบนี้เลยนะคะแต่พอแอมไม่ใส่รีเทนเนอร์แค่เดือนเดียวเท่านั้นนะ อันนี้คือฟันล่างนะคะ เกแบบนี้เลยนะคะ นะ นี่ มันก็ หือ พอใส่ไปแบบนี้แล้วนะคะ เราต้องใส่แบบทั้งวันทั้งคืนนะ จะถอดได้นะคะ แค่เวลากินข้าวนะ แล้วก็ ควรจะใส่นะคะ ติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งปีนะ ใส่ไปตอนแรกๆเนี่ยฟันมันก็ยังจะเป็นอย่างนี้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดใส่ไปแบบสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ฟันที่มันเกเนี่ยมันจะค่อยๆกลับมาอยู่ที่เดิมนะ เพราะว่ารีเทนเนอร์มันจะดันนะคะ ให้ฟันแบบเข้ารูปรีเทนเนอร์เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็นั่นแหละ วันนี้มาเมาท์มอยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จัดฟันแล้วจัดฟันที่ไหนดียังไง หรือว่าจัดฟันที่ไหนแล้วมีปัญหายังไง ก็อยากให้มาคอมเมนต์กันนะคะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยทำรีเทนเนอร์ที่ไหนนะคะ อาจจะเป็นในกรุงเทพนะคะ หรือว่าจังหวัดไหนก็แล้วแต่เนี่ยแอมอยากให้เมนต์มาหน่อยว่าเพื่อนๆเนี่ยใสหรือว่าแบบเหล็กกันแล้วราคาที่ทำเนี่ยอยู่เท่าไหร่นะคะ ที่ที่แอมจัดฟันนะทุกคนคลินิก Ideal Smile นะคะ จะอยู่ที่สยามสแควร์วันนะคะ ชั้นหกเนาะ ก็เป็นร้านที่เขาเนี่ยจัดฟันแบบธรรมดาด้วย Invisalign ด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบ Fast Brace ด้วยนะ มีทุกแบบเลยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แรงเกินนะ อันนี้ก็คือมาบอกกันเฉยๆนะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากถามนะ ส่วน รีเทนเนอร์นะคะ ที่แอมทำเนี่ยก็ทำจากร้านเดียวกันเลยนะคะ ก็คือ Ideal Smile นะคะ ที่สยามสแควร์วันเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาเมาท์มอยเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้สาระนะคะ ความรู้นะคะเนาะ สามารถไปคุยกันได้นะคะ ทั้งใน Facebook Page นะคะ แล้วก็ ไอ จี เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย